อ๋อสวัสดีครับวันนี้มาเล่นแบบ Survival นะครับ อ่า เราก็มีแขกรับเชิญ สามตัวนะครับ เอ้ยสามท่าน
หืมตัวเลยเนาะ
อันนี้ก็
เฮ้ยเราเป็นแมวเราเรียกตัวได้ไม่เป็นไร
เขาชื่อเน็ตนะเดี๋ยวเขาชอบฉายาแมว เรียกเขาไปเถอะ
เหมียว
ไปตัดไม้เดี๋ยว
ไม่สร้างบ้านหรือเปล่า
เดี๋ยวมาตัดไม้ทีของผมนี่ก็ลงบักเองหนึ่งผมนะ อ่าลงผมไป
สร้างบ้านเลยไหม
ต้นไม้เป็นโปรเทคอะทุบไม่ได้ โหดมาก อันนี้ทุบได้
สร้างเลยไหมเนี่ยตกลงจะสร้างไหม
ทุบไม้ก่อนดี ผมก็ลงบังกินอ๋อบอกแล้วนี่หว่า
ไม่อ้ำสร้างบ้านเลยป่ะ
ไปหาไม้ก่อนดี
ก็หาไม้เขามีไม้อยู่อ่ะ
อ่าก็สร้างเลย เฮ้ยอย่างนี้
ไปสร้างแถวๆพื้นที่โล่งตรงนู้นคงไม่ว่าใช่ป่ะ
ไม่ว่า
คือสร้าง
ตรงไหนก็ได้
อะไรอ่ะ
อีกแล้วโหลดผิดอีกแล้ว โอ้นี่ก็ texture pack ของผมนะ
อืม
เห็นไหมเอาของผมมันก็ขึ้นไอ้ตรงนี้ อ่าแล้วดู ลง plugin ไว้
อืมโคโคลายโคให้หมดอื้อหือ <coughs> iron อ๋อโอ้ยขุด iron แล้ว
<laughs>
เฮ้ยเราไม่ยอมเราไม่ยอม หาที่สร้างบ้านดีๆก่อน
เมาส์ผมไม่ค่อยดีเลย มันเกิดอะไรกับเมาส์เนี่ย
เรารู้แหล่ง iron หนึ่งแหล่ง แต่เราจะไม่บอกใครทั้งสิ้น
งั้นผมถ้าเป็นผมมาผมขอ หนึ่งสองล่ำอ่าสเล
โอ้ไปแย่งที่เขา
เราก็เจอหมอดเอ้ยไม่ใช่หมอด เราเจอแร่เยอะแยะเลย
นิสัยสเล
ตอนนี้เอ้ยมันคือตัวอะไร แกะอ่า เดี๋ยวขอสคริปต์แป๊บนึงนะครับ อ่ะก็กลับมาต่อนะฮะหลังเนื่องจากสกายหลุดนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะขอ
โอ๊ย โอ๊ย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 อะไรกันนะ
อ่าไปขุดเอ้ย
บอกทำ
นี่
เซิร์ฟมันแหลกมาก ไม่แหละมันบั๊กอะมันเหมือนมันบั๊กอะ
ขุดหินขุดดินขุดทราย
จะจะอยู่รอดไหมเนี่ยคือแรก
อ่ะ อย่าแย่งนะอย่าแย่งนะ นี่เนื่องจากใกล้ใกล้จะมืดแล้ว
โอ้โห ขุด iron กันนะเดไม่ไม่ไม่ชวนไม่ชวน
หาทานหาทาน
ทำเตียงก่อน
เอ้ยใช่ไหมวะเออใช่ น่าจะบ้านเดียวกันนี่
ไม่เอาอ่ะ เฮ้ยเราเป็นแมวเราอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้
โหนี่คือดูดูดวงจันทร์นะ เหมือนอันนั้นเลยอะไรนะ เอ่อ
เสียใจเราไม่เห็นดวงจันทร์เลยสักดวง
เกล็ดหิมะ มันจะขุดแร่กัน นี่มันแร่อะไรวะแร่เหล็ก
นอนอ้ำอ้ำนอนตอนเช้าดิได้ปะ
ไม่ได้เรื่องแบบ survival นะ
เออใช่เลย
ไอ้นี่มันต้องเอาเอาท็อตมามาปักก่อนนะ
ปัก
เออเอ้ย แนะขอโด้หน่อยนะ
อย่าโด้เด้หาเองเป็นไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันขุดไม่ได้มันต้องเอาท็อตวาง
ใครมาดู แน่
อ่าและอันนั้นสี่อัน
เออเลวีนน่าจะเจอท่านก็ลงไปสิ
เลวินคืออ๋อ
เหมืองไงไม่รู้จักหรือ เรา โตเพชร <laughs> เราเจอแหล่ง iron แล้วหนึ่งแหล่ง ซึ่งมันก็เจอ skeleton ดักอยู่หนึ่งที่หนึ่งตัว นี่ยังไม่ เกมเวอร์สเกล
เดี๋ยวจะขอทดสอบดูนะ
โอ๊ยอย่าตี
ตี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 ตายเลยตีเราตายเลย นะตีตายเลย
อืม
ตีเลยตีเลยไม่ใช่ตีก่อน
ไม่เอา
ตีก่อน
เดี๋ยวเจ้
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวตีกลับไปได้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าลงอันนั้นเปล่าปลั๊กอินตายแล้วของไม่ตก ไม่แน่ใจลองดู
มั่นใจนะว่าไม่ตก
อ่านัดตีดิ
งั้นเราตี ตกครับเรียบร้อย
ตก หมดกัน
โด ชีวิตมีแต่โด
มีคนเจอเลวินแล้ว
เนี่ยเลวินมันก็มีเหมืองอยู่ใกล้ๆด้วยนะแถวๆนี้
เงือบเลย
เอาตายตาย
เดี๋ยวผมก็ต้องขอแป๊บนึงนะ ฮะ
บ้านมันทรงอะไรวะเนี่ย
ทรงไทย
มันไม่เป็นสี่เหลี่ยม จังอ่ะมันเราต้อง อาศัย หวี ยาก
เฮ้ย ตัดไม้อีกแล้ว ชีวิตฉันมีแต่ตัดไม้ โอ้ยนึกว่าคน นะจ๊ะ
หืม
มีเพื่อนมา
อะไร
มาเร็ว ข้างหลังนั่นอะมีเพื่อนมาคนหนึ่ง
โอ้ย
เข้ามาเยี่ยมบ้านนั้น
โอ้ย
จัดการสิเออ
จะเยี่ยมทำไมล่ะฮะมาทำไมทำไม
เดี๋ยวนะขอไม้โขกหัวเออตายเลยวะ
อันนี้เอา เอาอันไหนของอัมวะ
เอาดาบที่ขุดมาอย่างเดียวดาบที่ขุดมา
อ๋อ อ่ะเอาไป มาเอาในบ้านสิครับ
ไม่มันวางอ๋อ
มันล็อกกล่องได้ปะเนี่ย
ได้ อ๋อ
ถุย
<laughs> ถุย เฮ้ยนี่ใครอ่ะอ๋อคน
ออก ก็คนดีครับจะให้เป็นตัวอะไรอ่ะแองกี้เบิร์ดเหรอ
ซึ่ง เราเจอ creeper อ๋อ เออ
ลาก่อน
ไม่ลาละไม่ลาไม่ตายดิ ไอ้สไปเดอร์แมนโอ้
ทำไมไม่ตาย ทำไมไม่ตายอ่ะ
ขาวเจ๊ะเลย
ทำไมไม่ตาย
อึดอะ โอ้ยโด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 ออกใครโดโดออกข้าพเจ้าเอง อยู่ด้วยจี
อะไร
อยู่ด้วยจี
ไม่ต้องเลย
งาม
เฮ้ยบ้านผู้หญิงอยู่ได้ไงห้ามอยู่ห้ามอยู่ เกี่ยวไหม
ฮะ
เกี่ยวไหม
เออ
เพราะผู้หญิงอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ ตัดไม้ก่อน
อุ้ยตกใจ โอ้ย เป็นประชารัฐ ผัดไทยซาลาเปาไส้ถั่วถุย
หกโมงแล้วเหรอ
แปดโมงมั้ง แปดโมงเช้านะนั่นแปดแปดโมงเช้าอยู่
แปดโมงพอดี
ไทยนี่รักจริงโจ๊ก ไม่ได้นะเราเราเป็นคนไทย
นี่ไงยืนตรง
ร้องเพลงมั่วๆไม่ได้
นี่ยืนตรง
อุ๊ย สเกลหัวแตกแล้วเนี่ย อ่าได้ธนูมาหนึ่ง
อืมใช้ขวานตัดไม้ไม่ได้ซะด้วยแล้วก็เจอ creeper ตัวหนึ่งกำลังเดินไปบ้าน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปไล่ช็อปมัน เอ้ยเอ้ยยะ อื้อ
เขาจะไปเดินเน็ตได้ได้ เราไม่รู้เขาจะรอดเล่นจังเล่นจังจะเล่นเซิร์ฟนี่ตัวไหม
ไม่เราเป็นสาวแก่งนะจะบอกให้ อุ้ยไม่ใช่ละ เราเล่นบ่อยแล้วก็ไม่เกิดเนี่ย อะไร อะไรงง อะไร
ช่วงนี้
คือมีคำถามตกลงนี่จะสร้างบ้านติดกันหมดเลยใช่ปะ
ตามเออใช่
แล้วทำไมอ้ำต้องสร้างบ้านแบบ
แน่แน่แน่ดวงจันทร์
ค่ะอย่างเดียวคือลักษณะ ลักษณะมันคล้ายๆกันเลยเนี่ย
อ๋อไม่คล้ายกันเลย คนละแบบกันด้วย
เลยค่ะเชิญเชิญค่ะ อ๋อ
แต่ว่าแนท ขอโทษหน่อยหนึ่งอันอุ้ยตุยตกใจ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮล เขาตายไปแล้วคนนึง
โอ้ย ก็แค่แมงมุม
น่าจะตีดาธรรมะมาสื่อเฮ้ยเอ้ยเก็บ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไกล โด โดไม่ทันโอ้ยไข่ไก่
เออสงสารเขาเหลือไปให้เขา
เยี่ยม เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาคืนเขาเราเราเราเป็นเด็กดีถุย
เด็กดีอยู่เรียนอ๋อนี่ไง
รับประกันให้มา save บ้านนี้ก่อนนะท่าน แต่แล้วท่านจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนก็เชิญ
เราไม่รู้ว่าเรามีอะไรบ้างแต่เราเอาไปเขาหมดเลย ขอสองอัน เอาอ่ะเริ่มไปเอาดอกไม้ไปเถอะ อยู่ข้างหน้านาย
บ้านทรงอะไรไม่รู้
ทรงไทย สวยไม่ใช่
ไม่ทรงไทยมันต้องยกพื้นสูงแซ่ คือใครจะเอาเนื้อมันมีเนื้ออยู่ไม่
เอามาเลย
อ่ะ อ่ะอ่ะ
มันเนื้ออะไร
เนื้อไก่
เนื้อไก่ย่าง
เอาลงในน้ำซะ
อะไร
งงงง
ผมเปิดอะไรไอโปรแกรมอัดวิดีโอมันก็แหลกโอ้โหใช้ได้เลยแหละ เดี๋ยวจะขอสคริปชั่นแป๊บหนึ่ง เพื่อไปทดสอบเสียงดูก่อนนะว่าได้เปล่า ครับครับ
มาอยู่ข้างนอกแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปอีกให้หนูเปิดไดโนเสาร์ให้
อ่ามาแล้ว อะไรไดโนเสาร์ ผมก็ปิดไมค์ก่อน พอพ่อเข้ามา
แกะ อืม
ออกไปคนหนึ่ง
หน่อยไปหน่อยไปหาไม่เจอพ่อ
มาแล้วคนน่ะ
ไปหาไม่เจอไป
อ่าฮะเขาเขาปิดไมค์ไปแล้ว น้องหมู เขาเข้าออกออกอะไรนะ ใครมันเอาเตียงมาให้ แต่ผมก็ลงอะไรปลั๊กอินพาเวท ก็ถือว่าปลั๊กอินพาเวทมันบั๊กนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร โอ้ย ไหนวะ ต้องไปบอกเขาด้วยหีบใครหีบมันห้ามโด แบบนั้น ผมก็จะเก็บ ของจำเป็น เดี๋ยวเขาเขาเพลิงวางอ๋อมีเลย ตอนนี้ก็ไม่มีถ่านนะ เนี่ยลืมเนื้ออีกแล้วเออ อ๋อนี่เนื้ออยู่นี่ ไปเราลุยลุยลุย ขอเปิดแบบนี้นะ โอ้ มาแล้วโว้ย อุ้ยเสียงเลยน่ากลัว ทำไมลูกอาปากค้างกว่านั้นนะลูกอ่ะ อ่ามันต้องกินไปกันระเบิดด้วย เอ้ยลืม ดี น่ากลัว อืมทอสไม่มีอีกแล้วอ่า นะผมไปเอาทอสก่อน มีปัญหาจริงกับทอสอ่ะ เดี๋ยวแล้วแอบโต๊ะอาจจะเกยเลยดี นะผมไปถอไปตัดไม้มาทำทานแป๊บนึง เอ้ยผิด กรรม ไม่เป็นไรเก็บไว้ อ่าแน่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  ผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรฮะ พี่คันพูดไม่พูดอะไรดี เออผมขอฝากว่าคนที่ลงหมดในเซิร์ฟเวอร์ BUKKIT เป็นนะช่วยช่วยไปบอกผมด้วยนะอ้า ผมลงไม่เป็นอะ อ่า อุ้ย ไม่รู้พูดอะไรดีนะ เราก็มาทำคอร์ส เฮ้ยมันลงไปคนหนึ่ง เฮ้ย พี่ของเรา ไม่ ดู เฮ้ย เราก็เจอไอ้ลิงโค เสียงอะไรอะซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ พี่เจ๊เจ๊ถืออะไรอยู่นะ อืมที่ขุดพิษหรือว่าอะไร อ๋อเฮ้ย <laughs> สไวเวอร์เขาไม่ใส่ผมอะไม่สาลี อ่าฮะอ่าฮะ อุ้ย ไม่รู้แต่ set home มาที่บ้านนะ กลับบ้านกันเถอะ ไม่ได้นะบอกเช้าไม่ได้ อืมเราจะทำอะไรดีนะลืมอะ อืม อะไรอะ ข้ามมัน เราก็ จะครับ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  ครับครับอะไรวะ ครับทอสนะครับ โอ้โหเนื่องจากโคตรแหลกเลย อ่าได้ทอสมาแล้วไปลงเหมือง ผมว่าอย่าเพิ่งลงดีกว่า เดี๋ยว เจอ skeleton เอ๊ะเขานี่ไงบุญ เอาไป หมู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 น้องเคยเห็นหมูหรือเปล่าหมูมัน ตัวไหนเบา ผัดเผ็ดใบกะเพรา อร่อยดี ผัดเผ็ดใบกะเพราอร่อยดี เราจะอนุรักษ์แกะไว้ วัว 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 ถ้าใครได้ยินเสียงไมค์เสียงผมช็อตนะครับโปรดทนฟังมาหน่อยนะฮะ โอ้ย นี่เราได้อะไรมา แครอท เราก็จะมาเก็บใส่หีบ แล้วก็เราจะ อืม เรามีปลั๊กอินอะไรบ้างวะ ลืมละ อืมอืมอืม เออ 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 อ่ะ ใส่เลยไปจ้ะ เราก็จะทำฟาร์มนะฮะ มาทำฟาร์มกันเถอะ เอาไปอย่างเนี้ย เดี๋ยวนะ เออ อ่า อ่า ทำฟาร์มอะไร เออ no เรามาทำฟาร์มกันเถอะ เราจะเอาไอรอนไปทำอันนี้ เหมือนขุดเพชรเลยวะ หมดตอนอยู่ในถ้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหา ทรายกัน เฮ้ยวัว อ้าว หมูหมูหมู หมู อ่ะฮะเขาบอกให้นอน นอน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  นอน โอเค เช้าแล้วเราก็ไปหา วัตถุดิบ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  แบบนะ